ครับทีมงานไอ้วิถีไทบ้านครับ มีเบ้าขิวเบ้าขวัญครับหัวหน้ากระล้มครับมื้อนี้สวัสดีครับ มื้อนี้มากินขั่วหนูครับอ่าหลังจากที่ไป
เอา
หากันมา
เอาโซ่พี่น้องนะครับเนี่ย
โอ้ครับอ่าเอาครับอาจจะอยู่ไกลหน่อยนึงนะครับ
โซ่พี่น้องพี่น้อง ไกล
นี่ครับนี่ครับ
ไอ้ทวนทวน
อ่าโอ้ย
ว่าไปยังครับว่าไปยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหลังโอ้นี่นี่เสริมด้วย
มันมีแนวอยู่มีสาอยู่ สามสาเลยเออมึงหันบ่ได้ไปเบิ่ง มันก็อาจจะซ่อนเขาอยู่บ่จักบ่ได้ไปเบิ่งตัวนั้น
เอาครับมื้อนี้ พาออกมาเล่นทงครับ ครับผม เอาจ่าเบ้าคิวครับเดี๋ยวผมไปเบิ่งกันเบ้าขวนไอ้พันขวน โอ้ยโอ้ยหนูกัน นี่ควายจริงนะ โอ้ เย่ ห้ำเจ้เฮ้ย เกียเฮ้ยเขาไปเขาเปียก ว่าทางทาง ทางผ่านอยู่สิ ไอ้พานขวนกำลัง ไอ้ไว้ยิงหนูครับ หาหมอง หยอดเขา นี่หมองย่างทีนี่
<laughs> ผมมองยังบ่มีทางแล้ว
เออ
ยันแต่มันตื่นเลยน้ำยางน้ำขึ้น
ตรงนั้นแล้ว
บ่พอพอพอ
เออหัวขากหัวขากเนาะ เฮ้ยงูมัน เป็นจะอยู่วะ
ผมเก็บมาทางเลย
โอ้เปียว เปียวหนูไงเลย แต่มึงขวยมันเป็นตัวอยู่วะ โอ้ยอยู่อยู่ตัวนี้ ฮะ อืมอืม หัวดินเป็นผงเลยนี่ โอ้ย ได้การแล้ว เอาครับ
ขอไปแล้วมันมันนี่แหละ
หัวผีว่าไฟหมดยัง พันขวนกำลังเตรียมพื้นที่ครับ หาหมองหยอดนี่ยัง ยังถึงผีแล้วเออเราจ้องไปทันแล้ว อืมวกอืมเพราะ พุ่มพูเลยซองต้มเลย ซอง เดี๋ยวผลงานนี่กินบ่ ต้องติดตามกันครับ เราจะไปหาหยอดหมองไม่ที่นึงครับเดี๋ยว จุดที่สองครับ นี่จุดแรกครับ ติดตามครับผม
เดี๋ยวพี่มาไป วันนั้นจะได้กินหมาจะได้กินหมา
ตรงนี้เป็นจุดที่สองนะครับ จุดที่สอง นี่เพิ่นก็ไถหน้าอ้อมเบิดแล้วครับหนูก็มาถอนเป็นบางหม่องนะครับนำเขาคูสา หาน้ำกินนะครับ ย่างไปเบิ่งพานขวน ไว้มันโอ้พี่ แม่นเบิดตัวหมุนยืนยิงนี่ นะครับ เป็นไดทาง จะนี่ทางเดือนเดือนยุ่นบ่ โอ้โอ้เปลี่ยนไม่ลายตัวนี้ไหมนี่ดิชุดหนึ่งอ่ะ นี่ครับ ทางหนู นะครับ เป็นเปลี่ยน เนี่ยนี่ก็จะเป็น อย่างเงี้ย ห้ำสิ
มันก็กบเก็บเลย
โอ้ ห้ำกับข้าวเปียกครับ ผสมกัน ครับหยอดไปทางนี่ครับมา เบิ่งกันหมดเลี้ยง อืม เตรียมรายการมาหมด เสียง ปืนเตี่ยคือได้กินเลย อืม โอเคครับ เดี๋ยวหมดเลี้ยงเจอกันครับ วันนี้ก็ที่มาหาเบิ่งสถานที่กินก่อน ครับ เอาเบิ่งว่าหมดเลี้ยงอยู่ไดบ่เบิ่ง เบิ่งกันครับผม เร็วๆนะครับ เดี๋ยวพออ้อยหนูเรียบร้อยก็สิพากันเข้าบ้านก่อนครับ อ่าทีมงานก็กำลังเข้าบ้าน ไป บ้านก่อน เดี๋ยวออกค่อยออกมาใหม่อีกทีนึงครับ เจ้าไปทาข่อยถนนเด้อ ข่อยให้เจ้าแบกจักรยานข่อยเจ้าซ้อนท้ายไป เอ้ เอ้ ครับวันนี้ก็ ไปแล้วครับเดี๋ยวมื้อแลงมาเจอกันไหมครับ ผมเก้านี่แหละครับ ไป ทีมงานก็อยู่ออกพื้นที่แล้วครับ เดี๋ยว อ่าหัวหน้าผมช่วยครับ ผมบ่าวจาครับนะไปเรียนตรงกันครับผมอ่า ไปครับ นะครับ
โอ้
ตอนนี้ ก็ฮอดไอ้พื้นที่แล้วนะครับ อ่า นี่ครับฝีมือมือนี้นะครับ นี่ครับ
ยังจะทุกดิน
<laughs> ยางสติ๊กรุ่นไหมครับนี่ได้แล้วครับได้
อันนี้นะครับเด้อ
โชว์ดู
นี่ครับ
อ่าของแท้ครับอ่า
หนูหนูแบบหากินยากๆครับ
ติด ครับติดบ่วงครับติดบ่วง
อืม
<laughs> ถึงยางติ๊กครับนี่ รอดพุดเลยครับนี่ได้แล้วอาหารครับ ไม่
ตัวอยู่นั่นตัวนี้
สั่งโอ้ตัวอ้วนดีตัวละ
โมโมอยู่
ฮะ
ง่วนแล้ว
อือ โอ้ยสุดยอดเลย
อันนี้นะครับเด้ออันหนูครับ
อ่า หนู
หนูหากินยากครับ
อ่า
อันตามจริง หากินนี่ปูกันสิบ่ใครมีหรอกครับ
อืม
อืมที่หากด หากดใส่เบ็ดก็บ่มี
ครับโอ้เอา
นี่ครับเอ๊ะหนูนะครับเด้อเนี่ยหนูครับ
เอาเออโอ้เอามาดิ
อืม
<laughs> เอาใส่ถุงไว้เอามาดิ
นี่ปูหากินยากครับ
อ่าโอเคครับเตรียมหนึ่งแล้วมื้อนี้
นี่ปูหาใส่เบ็ดก็บ่มีครับ
ทีมงานว่าพ่อโตใหญ่ตัวหนึ่งบักขนดำปืดอยู่ครับแต่ว่าเริ่มย่นลุ่มไหม ส่งไปส่งมามันเห็นก่อน มันเห็นเฮาก่อน เอาครับเดี๋ยว ว่ามื้อนี้สิได้ตัวครับอ่าเก็บแต้มหนึ่งแล้วครับโอเคครับ ไปต่อแผลไหมครับผมเอาตามเครื่องครับวัน ข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริก เอาไว้ดีบ่ฮะไง
อ่าติดอยู่ครับติดอยู่
อ่าบอกพี่น้องเนี่ย
อ่าเปิดแล้วสินะ
เดี๋ยว
อ่า ผม น้องกอไฟครับกอไฟกำลังสิขอหนูครับ ขอหนูครับขอหนู อันผมก็ เป็นฟ้าเป็นผลมาแล้วครับ ผมผมว่าสิลงทงให้ตรงน้ำมันคือว่าตรงนี้ครับอืมหาแต่เขียด อืม ผมก็จะเทวานทันทีครับเด้อผมก็ลงหา ครับ บุรหา ผมหาเขียดครับ
นี่รายการยังวะเนี่ย
อันมื่อนี้รายการนั้นผักอีตูไทยนะครับเด้อ
บัวหนู
ผักอีตูไทยขนหัวครับ
โอเค
ขนหัวครับขนหัว
โอเคครับเดี๋ยวดำเนินการครับผม ตามเรียบร้อย ไปเลยครับ
โอ้ทั้งบุญอ่ะ
หนูครับเรียบร้อยแล้วหนูลงครับ
อืม
นี่ครับ นี่ครับ ปลาแดก ยิบได้ปลาแดกต้มก็ได้ อืมใส่หลายนี่เค็ม เพราะมัน ก็หูชูรสครับ ของแซ่บอีสาน เติมน้ำครับ คือว่าได้การแล้ว อันนี้ ใบกระเดานะครับ ใบกระเดาสิมาแกงมันแกง เปิ่นแกงซุปใบน้อยๆนะครับ ใบกระเดานี่ใส่เพื่อให้มันมีความขมแทนใบผักแก่นขมนะครับ รสชาติมันดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ได้ที่แล้วนะครับ ได้ที่ก็คือ ใบสะเดาเราจุ่มลงไปเลยนะครับ เดี๋ยวรสชาติมันจะออกขมๆนะครับ เอาเดี๋ยวพอเอาบอใส่เบิดนะครับ เอาออก เราจะใส่ผักลงไปเลยครับบัดนี้ครับ นี่ หัวหอมนะครับ หอมก่อน เอาไปขูดนิดหน่อย แล้วยอดโหระพาเพราะว่าส้มนี้มันมันสุกยาก ต่อไปก็เป็น ซีลาวครับ โรยหนา นะครับสีลาว แล้วตัวต้นหอม ครับ นะครับ พระเอกของเราครับ ไอ้กะเพราครับ จบข่าวครับ เรียบร้อยเชิญรับประทานอาหารร่วมกันครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ไปเดี๋ยว มาลำมาลอยกันนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ผัดหนูขัวหนูเลย ขัวหนูใส่สูตรสูตรแบบง่ายๆครับ มาครับพี่น้อง โอ้ขัวน้ำกัน
ผมก็ เปิดรถที่นะ
เสร็จแล้ว
อันผมผมก็ ผมนะครับ ที่ช่วงการลงทงให้ตรงน้ำนะครับหาแต่ฉีดหมูครับ มันเพราะว่า นานี้มันนาแรงครับ
ว่าจะเป็น
มันที่ขาดซื้อคน
จะเป็นจะเป็น
ครับมันที่ขาดซื้อ
เราพวกเรา
เดือนสิบบาทนี้สิบบาทผมครับอืม สาธุ เมื่อลูกหลานก็สิพูดลงทุนทาพูดหาสิ่งว่าสุขไว้ทั้งพูดครับ หาแต่เขียดพูดครับทุกบอกกัน
อ่าเขาเขาช่องแล้วบัดนี้
หมอเดี๋ยวเจเนี่ยอันทุกบอกกันหมอใส่ดังเฮียงนะ ยังแมงตำรวจจับแมงมือยัง
เอาละครับวันนี้ ผมเบ้าจาครับทีมงานไอ้วิถีไทยบ้านครับ นี่เบ้าขิวเบ้าขวัญครับหัวหน้ากระล้มครับวันนี้สวัสดีครับ เหมือนว่ากินขวดหนูครับ
ครับ
อ่าหลังจากที่ไป หากันมา
เอาเอาเอาโซ่พี่น้องนะครับเนี่ย
โอ้ครับอ่าเอาครับอาจจะอยู่ไกลหน่อยนึงนะครับ
โซ่พี่น้องพี่น้อง ไก่
นี่ครับนี่ครับ
ไอ้ทวนทวน
อ่าโอ้ย
ว่าเป็นยังครับว่าเป็นยัง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาหลังโอนิมิเสริมอยู่ตัวนี้ไหม เย่เอา
มีอยู่มีอยู่
มาครับ
ครับเพิ่น
กินน้ำกัน
นี่ละเพิ่นก็
เออ
ทำพิธีมันก่อน
เออแล้วก็มาอีกโอ้ สีสีมือนี่เป็นมือสีมือโซไก่ผูก
เอาครับเอามาเลยเอากินกินเข้ามาเลย
มาครับกินเขาไปครับ เอา เด็กน้อยครับเด็กน้อย
หอมครับเลย
ครับ
บ่ได้กินง่ายครับเลยงูเนี่ยหายากที่นบ้านเนาะ
ครับในตลาดเว้ย
โอ้มาเดี๋ยวนี้เก็บเด็กก่อน
เฮ้อัน
ไอ้ไหม
ขนมเราก็กินเนาะ
เอาเอา
หัวหนูครับเนี่ยพอดี กำลังลงมือ เอาไหมสดน้ำกันมือหนึ่ง
ว่าไงครับ
เป็นยังวะน่ะผมยังไม่ยังว่าไหวผมไหมล่ะ
เอ้ย
บอกให้ไปที่
หัวหนู
หนู
หัวหนูไหมท่าน
วันนั้นเทียน เป็นแบบห่างเขาเทียน ไปเรื่อยมันอย่างนี้กัน ตั้งซื้อนี้มันไม่ เยี่ยมเลย
อยากดูรสชาติ เนาะ
หลายเดือนแบบหาไง หายาก อยากที่บ่ได้กิน
อยากที่บ่กิน
หายากที่ดีเลย
นี่สุดยอดเลยหาเนี่ย นี่จังได้ห่างไว้อยู่แล้วนะ ห่างไว้บ่มีเวลาไปหาบัดขาดสองบ่วง แต่เดี๋ยวนี้กู้ไปแล้ว
เอาบ่อีกกันวะพอแล้ววะ
กู้ออกไปแล้วเดี๋ยวนี้ ติดไปเบิ่งวันนั้นคือบ่ลงไปหาใส่
เฮ็ด ทองลงไปหนึ่ง
ผมไปแล้วไปมือแรกพออยู่คนนี้ไปหาเที่ยว
มันถึงทอง
เดี๋ยวกินเขากันกินเขากันค่อยว่ากัน
ต้องมันใหญ่คือ
เอาวะมา
บ่
โหนูวะ ครับ
เห็นมันขาดอยู่สองบ่วงบัดนี้ไอ้ก็เลยบ่ได้ไปหยังบัดนี้เลย
โอ้ยหมดตัวนั้น ทั้งแสบทั้งเรา
โอ้สด
กู้เบิด กินข้าวเกี่ยวป่ะล่ะหัวหน้าดมช่วย
นั่นนี่ใส่ปากอยู่
กินแหน่อะไรไป
อันนี้ครับเด้อ น้ำตาบ้านเราครับ
กินหรอก
เอ้านี่สิ
หมอบอกว่าพวกแก้วพากินรถว่านี่ เออพากินรถอะไร
มีอยู่ดิ
เด็กเราเขามันยังเขาแน่
ลองน้ำต้น
มาเกี่ยวมันไปบวกกันไม่ถึงเป็นเหมือนน้องมาแน่เลย
ทิศเปิดไปเนี่ย
เอา
เปิดเปิดตลอดไม่นอนเนี่ย
เรายี่สิบสี่
เด้อ
อืม
อ๋อนี่ครับเด้อผมเราสี่สิบครับผม ไม่เคยกินเขาปะนะครับผมไม่ได้ เบียดแค่สามรอบครับ อันคืนนี้ผมหวังสิตัว เวลาบงการ
พักกันจับเขา
ลงทุนมาหาครับ หาสิ่งว่าสิ่งไว้ครับทั้งคุณครับทั้งทงครับ
เอาครับ มื้อนี้ก็ แซ่บมาได้ระยะหนึงแล้วครับ ก็สิลำลาพี่น้องก่อนเอาจิตไอ้ทิดเจียวเบ้าเจียวนี่สิมีหยังฝากพี่น้องเนี่ยต้องบอกเพิ่นนำเนี่ย
ครับ ติดตามเดี๋ยวนี้ไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยมีผลงานออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินหรือว่าสิพาไปเบิ่ง หาปูหาปลาอย่างนี้นะครับ
ทั้งอีสานหากินจังใดจัง
หากินแบบอีสานบ้านเฮา ติดตามไปเรื่อยๆครับสิมีมีหยังแนวดีๆเบิ่งสิโชว์อีกอยู่
เอาความมีหยังบ่ เอาพี่น้องบ่ถ้าอยากบอกน้ำ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวจำคิวจำคิว เนี่ยบอกก่อนบอกก่อน
ตามให้ได้เด้อครับเดี๋ยวมื้ออื่นก็สิพากันไปลง
อ่า อ่าเห็นครับนี่ผมเอกมิ้น
หนองหากิน ทั้งหอยแล้วบัดนี้
ครับทีมงานครับ
มื้ออื่นสิไปสู้บ่ทั้งบักหอยคันบัดนี้ครับ
<laughs>
จักสิคันบ่คันมื้ออื่นน่ะ
เอาที่เจ้าบ่เนี่ยเออ
มาอัน
ฝากพี่น้องติดตาม
เออ
ครับมาติดตามให้เด้อมื้ออื่นสิไปลุยอันบักหอยคันคือบักหอยจังได๋บ่ครับ
ให้พี่น้องให้พี่น้อง
อ่าน ผม
ว่าสิอัน
ผมผมคนบ้านนี้นะครับ
ถ้าไปสู้กับบักหอยคันบ่
ผมคนบ้านสว่างสว่างไม้ครับบ้านสว่างเขาครับสว่างไม้ครับ
มื้ออื่นจักสิได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งเด้อครับมื้ออื่น
ผม จัก จักผมสิไปผู้รอดผู้รอดครับเมือน
ผมซื้อหยังครับซื้อหยัง
เออ
อะไร
ยัง ยังยังสิมือเมื่อเมื่อมาเมือนสิไปไหนนะครับ
โอเคครับนะ
อืมอัน
<laughs>
เพราะผมก็มือก็สิดีบ่ดีก็ก็สิพูดแล้วครับ พูดละเดินทางทั้งออกคุ้มบุญครับ
เออ เอาพอแล้วพอแล้วอืม
นี่นะครับเด้อสาธุ
เอาพวกผมเบ้าจาเบ้าจิ๋วพันขวัญนะครับกับคนทำช่วยลาพี่น้องไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
สวัสดีครับ
เยอะไหมครับผม มีแต่เนื้อแซ่บๆครับหาอยู่ให้กินแบบอีสานมันเฮาครับอ่าผู้อยู่อยู่ทางอื่นทางไกลก็ได้เบิ้งครับ
มื้อนี้กินขวหนูมื้อนี้
วันนี้ขวหนูครับอ่าอ่า
โอ้ย เนื้อ